รอแป๊บเดียวครับ เหลือเข้าเทียบทุน เรียบ เตรียมแล้ว ใบพายยังไม่ลงแสดงว่ายังไม่พร้อมยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมขณะนี้มีโดรนตัวหนึ่งขึ้นไปวิ่งวนเพื่อจะ ร่วมถ่ายทอดเรือลำนี้ซึ่งเป็นลำหยุดโลกครับลำนี้เป็นลำหยุดโลกนะครับถึงแม้จะเป็นลำเรือ7ฝีพาย
ชาวเรือ
มาจ้า ล่องน้ำแดงเป็นอินทรีนาสวนจากจบมาจังหวะหนึ่งเกี่ยวหนึ่งไล่จี้บี้กันเข้ามาฝูงปลาตาน้อยใหญ่แต่กระจายกระเซ็นสั้นแม้แต่ฝูงผักบุ้งผัก ตบยังโหลบไปสำหรับเรือคู่นี้บี้กันเข้ามาบี้กันเข้ามาล่องน้ำแดงนั่นคืออินทรีนาสวนล่องน้ำน้ำเงินนั่นคือจอมพระเออ
เอาละเว้ยเอาละเว้ยมาแต่ของเราก็มา เลจุดช่วงนี้จอมพระเริ่มจะทิ้งห่างแต่หายจับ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 ตาตีมาแล้วจ้า
ผ่าน200 เมตรแล้วเข้าสู่ห่วง300 เมตรยังนำอยู่สำหรับ จอมพระอินทรีนาสวนกดเกียร์สามอินทรีนาสวนกดสวนกดเกียร์สามอินทรีนาสวนกดเกียร์สามแล้วบี้แล้วบี้แล้วขาแล้วเริ่มจะมาสองไล่บี้ไล่สุดไล่จี้บีบขากดขากดแขนกดเอวกดไหล่ไล่บี้หัวเรือจะเทียบแล้วหัวเรือจะลุกแล้วการเรียบแล้วการเทียบแล้วสู้สีสู้สีบี้เข้ามาเรือไหลเรือไหล เข้าเส้นชัย ยอดครับ ผลการแข่งขันเรือคู่แรกในรอบรองชนะเลิศ ผู้ชนะล่องน้ำน้ำเงิน เรือ จอมพระในเที่ยวแรกนะครับ ครับผม โอ้ยจะเป็นถือใจท่านผู้การจีนเหมา นกเข็นกระตาไล่ขึ้นกัน บากว่าวลายต่อไปครับคู่ที่สองเรือยังใช้สองลำนี้เหมือนเดิมพอรอบ ที่สองเที่ยวที่สองสลับสายน้ำพร้อมกับสลับลำเรือเพราะเรือมีแค่สองลำ ที่คุณเขียวมาเมื่อกี้ว่าเรือจะต้องไปกำหนด เบอร์3ในกอเบอร์4ในขอเรือมันใช้ได้
แค่สองลำ
ส องลำเท่านั้นนะครับ
เอาเร็วนะครับส่งเรือด่วน
เชิญครับนำเรือทั้งสองลำเข้าเทียบท่าครับคู่ต่อไปรอท่านครับเชิญครับทั้งสองลำสุดยอดครับขอเสียงปรบมือให้กับเรือคู่นี้นะครับสูสีคู่นี้จริงๆนะครับ
คู่หยุดโลก
เป็นคู่หยุดโลกจริงๆ
จอพระนั้นดีกรีแชมป์เมื่อปีที่แล้วนะครับส่วนอินทรีนาสวนก็
ดีกรีที่สาม
รองแชมป์อันดับสองเมื่อปีที่แล้ว
ครับผม
นะครับ
ชนะกันอยู่แค่ศอกเดียวนะครับ50 เซนเท่านั้นเมื่อกี้นะครับ ชนะกันอยู่แค่50 เซนเท่านั้นนะครับ ในรอบต่อไปจะเปลี่ยนร่องน้ำนะครับ
ครับผม
จากแดงไปเป็นน้ำเงินจากน้ำเงินมาเป็นแดงเรือก็เปลี่ยน
และ สลับเรือกันด้วย
สลับเรือเช่นเดียวกัน
คู่ต่อไปนะครับจะเป็นการพบกันระหว่าง JR สาวร่องน้ำแดง พบกับทีมน้องสาวสวย ร่องน้ำเงิน
เออาเศร้า
ตอนนี้ก็ศึกสายเลือดเหมือนกัน
เออาเศร้าคือวังดังว่าวดังแท้
โอ้
ว่าแต่ว่าเออาเศร้า
ผมนึกว่าจะอันนี้ยังกับพี่อาซา
เออ
สับสนนะ
แจกเมื่อเราบอกจังยางมา
ขอสองเปียง อย่าเป่าเปลี่ยน สีเปลี่ยนไปใส่
ไอ้ผมบอกว่านึงอินซี่หน้าสวนคือสูสีแต่ว่านึงเห็นไหม อาจารย์ผู้ใหญ่อินซี่หน้าสวนคือสูสีครับคนหนึ่ง พลาดนิดเดียวพลาดนิดเดียวหัวเหือเวียงออกนิดเดียว แต่ว่าบริษัทการเนี่ย
สงสัยใส่กัน
และคู่ต่อไปครับ
ต้องใส่กันเนี่ย
เป็นรอบรองชนะเลิศเที่ยวแรก ระหว่างเจอาซาวร่องน้ำแดงได้เรือหมายเลข3พบกับโนนสาวสวย